กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแกะยกลังให้ดูนะฮะเนี่ยของเพิ่งมาถึงเลยนะครับ มา เลือกกล่องเล็กๆนะฮะอันนี้ เอ่อด้านบน โอเค มีการพยายามเจาะนะ นี่ อันนี้น่าจะเจาะเช็คนะ ว้าวนี่ฮะเต็ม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 นะฮะ ฝากบ้านกัลยศิลป์ เอ่อลอตเตอรี่ไปด้วยนะครับผมนะครับโอเคมีเลขในใจหรือไงก็ช่วยอุดหนุนน้องได้นะครับผมนะฮะ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะฮะโอ้ทุกชั้นก็จะมีกระดาษขาวเรียงนะก็เดินนับคร่าวๆนะ ยี่สิบแถวละยี่สิบซึ่งก็จะต้องมีห้าแถวหนึ่งร้อยองค์เนาะ ใช่ไหม ต้องใช่แหละ น่าจะหนึ่งร้อยองค์นะฮะ นี่สามแถว สี่แถว ห้าแถวโอเค นะฮะไม่ได้ล้วงมาหมดโอเค อ่ะ นี่ครับพี่เหรียญถึงแล้วนะฮะกฐินเหรียญกฐินนะฮะ เนื้อทองเหลืองลงยาจีวรนะครับ อ่ะเสมาย้อนยุคนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเหรียญนะครับผม โอเค เห็นกันไหม ใกล้ๆหน่อย อันนี้ เห็นกันไหม ซูมซูมซูมสิซูมนี่อ่าโอเค นี่นะครับก็คือเหรียญ เอ่อกฐินนะฮะเนื้อทองเหลืองลงยาจีวรนะครับผม เอ่อเหรียญกฐินเนี่ยจะไม่ต่อโค้ดนะครับผมนะ วัดนี่ระบุไว้ชัดเจนนะว่าเหรียญกฐินจะไม่ต่อโค้ดนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะทำไมไม่มีโค้ดนะฮะก็คือเขาไม่ได้ต่อมาให้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับผม เอออันนี้ของแท้นะพี่นะอันนี้ให้ดู อันนี้คือโค้ดเอ่อ นี่โค้ดนะหรือโค้ดมะหรือนะหรือมะนะ <laughs> ถ้าผิดนะขออภัยนะผม นะน่าจะนะนะเออโค้ดนะ อันนี้ฮะหลวงปู่ทิมนะนี่จมูกโด่งๆนะฮะนี่ครับ ลงยาจีวรนะครับผม นี่ใส่ปิ้งแบบนี้นะฮะ ด้านหลังก็เป็นยัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมอยู่แล้วนะ ยันนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า เอ่อ ที่ระลึกนะฮะ ครบรอบนะฮะ ชาตกาลนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปี นะฮะ แล้วก็เป็นชื่อของ หลวงปู่ทิมนะ แล้วก็วัดละหารไร่ระยองนะ มีระบุวันที่ชัดเจน ระบุวัดชัดเจน นี่คืองานวัดนะผมนะ อันนี้คือเหรียญกฐิน อ่า มีทั้งหมดหนึ่งร้อยองค์นะครับผม หนึ่งร้อยองค์ นะ หนึ่งร้อยองค์สวยๆนะครับ นี่ อ่ะ ราคานะผมนะ ราคา สี่ร้อยบาทนะผมนะ ราคา สี่ร้อยบาทนะผม นี่ งามๆนะฮะ อ่า ชื่อ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ รวมส่งนะพี่นะ สี่ร้อยบาทรวมส่ง มีเก็บเงินปลายทางนะผม สี่ร้อยบาทรวมส่ง มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เออ รับหลายเหรียญนะฮะ ก็ลดไปอีกนะครับผม โอเค ตามนี้นะพี่นะ ใครจะเก็บเงินปลายทาง ใครจะ โอนเลยได้หมดนะครับผม ได้หมดนะคะ อ่ะ นี่ตามนี้นะฮะ แล้วก็มีนี่ อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่ เพิ่งมาถึงนะฮะ เหรียญนวะ นี่เป็นไง นวะ อันนี้เป็นหน้ากากนะ เห็นไหม นวะหน้ากาก เป็นซุ้ม ซุ้มนะไม่แน่ใจว่าซุ้มเงินไหม แต่ว่าองค์เนี้ย องค์เงินนะฮะ นี่ เป็นเนื้อนวะนะ ลงยาแดงโบน้ำเงิน งามงาม อันนี้ก็เป็นรายการจองเหมือนกัน อันนี้ลงยาเขียวโบแดงนะครับผม นี่ก็งามเหมือนกันนวะ นะครับ สวย อันนี้เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ อันนี้เลขสองศูนย์สองนะฮะ พอดีด้านหลังขี้เกียจแกะนะฮะให้ดูนะครับผม รายการจองรายการที่เจ็ดกับรายการที่แปดนะผม อ่ะ นวะนะ สร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ใครชอบหรือใครไหวก็ลองทักมาคุยดูนะครับ ส่วนใคร เบาๆ อันเนี้ย สี่ร้อย เนี่ยเบาสุดแล้วนะครับ รวมส่งด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า โอเค ก็ตามนี้นะฮะ สำหรับ คลิปของเสมาย้อนยุค หรือเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมย้อนยุคนะฮะ หรือเหรียญกฐิน ปี หกห้า นะครับ นี่ก็คืออันนี้เหรียญกฐินนะฮะ โอเค ไปฮะ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ